สวัสดีครับ พวกเรามงคล หกสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดถ้ำสิงโตทองที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นวันนี้เป็นงานถวายเทียนนะครับ หรือเป็นงานเข้าพรรษานั่นแหละ แต่กลุ่มลูกศิษย์เนี่ยจะเรียกกันว่างานถวายเทียน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยเข้าไปชมบรรยากาศด้านในว่างานถวายเทียนที่เนี่ยเขาทำกันยังไง และเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ ในสายแม่ชีบางออนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปานา
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ลัง
นะ
ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุ วัตวันตรายโย สุขี
ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียน ประจำพรรษา เพื่อเป็นพุทธบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่หมู่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
พ่อองค์ใหญ่เสร็จเร็วๆเพื่ออะไร คือผมรวบรวมมาจากอ่าเป็นแฟนเพจ Facebook ของผมครับ
อืม
ทีนี้ก็รวบรวมมาเพื่อทำบุญก็แบ่งเป็นสองกอง
อ่า
คือมีมีเจตนาที่แบบอยากให้หลวงปู่เสร็จเร็วๆแล้วเดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆถ้าแบบแบบลักษณะนี้จะมาให้เรื่อยๆ
ให้
ไอ้อย่างนี้ฝากประชาสัมพันธ์เลยนะ
ได้
ได้ครับหลวงพ่อมีอะไร
เอ่อ พุทธพิเศษกวันที่ยี่สิบสอง
อ่านี่ฟังกับปาก
เดือนเนี้ย
อ๋อยี่สิบสอง
พี่ดำ
ยี่สิบสองกรกฎาคม
เดือนนี้ ครับ
เป็นเหรียญเสมาแล้วก็มีลงยา
มีโบชัวอะไรไหมครับหลวงพ่อเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างได้
มีลงยา
ลงข้างล่างได้
ได้ไหมอ่ามี
ข้างล่างมีอยู่ใช่ไหมครับ
ผมลงไปเอาเดี๋ยวจะได้จะได้ประชาสัมพันธ์ให้อะไรให้เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้
อ่า
ทางน้องเขาจัดการให้ได้
ได้ครับ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะมีมา
อ่ะก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการถวายเทียน เข้าพรรษาที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับภาพบรรยากาศเราก็ถ่ายให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไป ก่อนจะกลับบ้านก็ ขอไปกราบลาองค์หลวงปู่โตะ องค์จำลองนะครับที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งในกุฏิเก่าของหลวงปู่โตะทางด้านบนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่บนกุฏิเก่าของหลวงปู่นะครับก็จะมีองค์จำลองของหลวงปู่ก็คือเป็นองค์หุ่นขี้ผึ้ง นะครับก็เดี๋ยวเรามากราบลาหลวงปู่ ไปพร้อมๆกันนะครับก็สำหรับท่านที่มาทำบุญที่วัดถ้ำสิงโตทองขึ้นมา ข้างบนแล้วเนี่ยมาไหว้หลวงปู่เนี่ยนะครับผมก็แนะนำหนึ่งเรื่องนะเป็นเรื่องที่สำคัญคือถ้าเอาดอกไม้ธูปเทียนมาหรือพวงมาลัยเนี่ยขอรบกวนเลยอย่าไปวางบนมือของของหลวงปู่นะครับเพราะว่ามือของหลวงปู่เนี่ยทำจากหุ่นขี้ผึ้งจะเกิดขึ้นเกิดชำรุดได้นะครับให้นำมาวางไว้บนพานที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ขอแค่นี้เลยนะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ งานถวายเทียนที่จบลงไปแล้ววันนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดกำลังทรัพย์ที่มาทำบุญของพี่ๆทุกท่านนะครับก็ขอขอขอบพระคุณในไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับเพจพระเครื่องมงคลหกเก้า เอฟ ซี นะครับจะนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเรามงคลหกเก้าลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวกราบลาหลวงปู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยวัดถ้ำสิงโตทองนะครับในนามของวัดเลยไม่ได้มีผู้มาจัดสร้างนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามา ร่วมกันเช่าบูชานะครับก็จุดประสงค์ในวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์หลักในรายได้เนี่ยเพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกณวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ
ทองแดงแล้วก็นวะนวะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าทองเหลืองทองแดงนวะ นวะอ๋อมีนวะเต็ม
เออนวะเต็ม
นวะเต็มกับนวะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอออันนี้นวะยี่สิบ
อ๋อ
แล้วก็จะมีมีชุบเงินชุบทองที่ไม่ได้ลงยา
มีสองรายการ
ยี่สิบเก้ารายการ
อืม
คือตัดตรงนี้ออกไปนี่ตามจอง
ทองคำตามจอง
เอาแค่นี้ก็มีแค่นี้
อืมสร้างอย่างละพันนะ
ครับ
หนึ่งพัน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 
ทอง
ประมาณนี้
อ่า
อันนี้เหรียญชุบทอง
ทองยกเงิน
ชุบทองคำซาตินแล้วก็ชุบชุบเงินซาตินนะครับจำนวนการจัดสร้างอย่างละ หนึ่งพัน เหรียญ นะราคาไม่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 แพงนะ
เนี่ยฮะ
ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยราคาไม่แพงนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับที่สนใจนะครับอยากร่วมทำบุญสร้างองค์หลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ เดี๋ยวผ่านทางเพจเราก็ได้เดี๋ยวเพจเราจัดการให้แล้วก็
อ่าเดี๋ยวไปว่ากันอีกที
แล้วก็ในเรื่องของถ้าใครมาทำบุญที่วัดก็อย่าลืมมาที่มาเช่าบูชาที่วัดได้นะครับที่วัดจะปลุกเสกอีกหนึ่งวาระวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็เริ่มรับพระได้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปแจ้งรายละเอียดในเพจให้อีกทีนึงนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างมีมีรายการอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วย ก็อันนี้นี่อันนี้ผ่านพิธีการปลุกเสกแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับผม
เออผ่านมาสองวาระด้วยกัน
พอมาสองสองวาระแล้วใช่ไหมครับ
คือวาระแรกก็ยี่สิบเจ็ด
อ่าครับผม
มิถุนา
อ่าครับ
แล้ววาระที่สองก็
วันที่เก้า
เก้าเก้ากรกฎาคม
เออมอบมอบให้ไปประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นตัวอย่างก่อน
ครับ อ่าครับผมครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีการจองผ่านเพจมาเดี๋ยวผมเอามารบกวนหลวงพ่ออีกทีหนึ่งครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เรามาทำบุญถวายเทียนพรรษาที่วัดถ้ำสิงโตทองก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับก็คือนี่ครับเราจะแจกเสื้อที่เป็นคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลัง
ได้เลย
ก็จะเป็น คำว่าโต๊ะภาษาจีนนะครับก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับให้ทายเล่นๆเลยนะครับว่าที่เรามาทำบุญที่เนี่ยคืออำเภออะไรจังหวัดอะไรและ ชื่อวัดชื่อวัดว่าอะไรนะครับแค่สามคำตอบนี้เท่านั้นนะครับ ผมแจกสามรางวัลสำหรับผู้ที่แชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซตัวเองเปิดเป็นสาธารณะแคปหน้าจอมานะครับแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้ที่ Facebook Fanpage พระเครื่องมงคลหกเก้า เอฟ ซี นะครับพร้อมกับคำตอบทั้งสามอย่างคืออำเภออะไรจังหวัดอะไรและวัดชื่อวัดว่าอะไรนะครับ สามท่านเท่านั้น ที่จะได้รางวัลไปนะครับก็ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันนะครับสามารถเลือกไซส์เลือกสีได้มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวก็ขอขอบคุณมากครับ